อัปเดตข่าวสารของสาวๆแบ็คพิงค์นะคะ มีโมเมนต์ลิซูออกมาให้เห็นอีกแล้วค่ะ เวลาที่อยู่ต่างประเทศนะคะลิซ่าไม่เคยห่างเนาะไม่เคยทิ้งพี่ซูกันเลยทีเดียว เรียกว่าไปไหนมาไหนเนี่ยก็ไปด้วยกันตลอดค่ะ อัปเดตล่าสุดเนี่ยมีคนเห็นทั้งคู่นะคะ ไปเดินเล่นช้อปปิ้งอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Target ด้วยค่ะ ก็เหมือนว่าจะแต่งตัวคล้ายๆกันด้วยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะเสื้อขาวกางเกงดำค่ะ แล้วก็มีการ์ดตัวบิ๊กเบิ้มค่ะ เดินตามประกบไม่ห่างนะคะ สาวๆก็ดูชิลกันมากเลยเนาะตื่นมาแล้วค่ะ ก็มีการออกไปช้อปปิ้งเหมือนกันค่ะ ส่วนข่าวถัดมานะคะ อันนี้ต้องเรียกว่า ต้องไปต่อแถวนะกันสักหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นซุปตาก็ตามค่ะ ชอบจังเลยค่ะ เวลาที่เขาอมยิ้มนะ แล้วก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าค่ะ เขาชื่อว่าคุณอันเดลริชาร์ดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมนะ ได้รับรางวัลมากมายค่ะในฟิลิปปินส์ก็เรียกว่าได้รับรางวัลมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ เห็นเขาบอกว่าได้รับการขนานนามค่ะว่าเป็นดารามัลติมีเดียแห่งเอเชีย หลังจากที่เขาได้รับรางวัลนะคะ Asian Star Prize จากในงาน Seoul International Drama Award ในปี 2019 นั่นเอง เขาค่ะให้สัมภาษณ์นะถึงน้องลิซ่าค่ะ ด้วยความชื่นชมมากๆนะคะ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ รวมถึงเสียงร้องและก็การเต้น ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเป็นแฟนตัวยงค่ะ อุ๊ย น่ารักดีจริงๆเลยค่ะ ดูเวลาที่เขาเล่าถึงน้องลิซ่าสิคะ มีแอบเขินหน่อยๆด้วยนะคะอ่ะแบบนี้ค่ะต้องบอกว่าไปต่อแถวนะคะพ่อหนุ่มถึงจะเป็นซุปตาเบอร์ใหญ่ของฟิลิปปินส์นะคะ ก็ห้ามแซงคิวนะคะ แอดก็แซวเล่นขำๆค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะสาวๆแบ็คพิงเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า